ยินดีต้อนรับเข้าสู่มณฑลไทกัว ไปห้วยขวางทีไรนึกว่าอยู่ประเทศจีนค่ะ ภาษาจีนเต็มไปหมดเลย อาหารจีนก็เยอะระลานตา แล้วทำไมคนจีนเขาถึงชอบมาอยู่แถวนี้กันเยอะนักนะ สาเหตุที่คนจีนนิยมมาอยู่แถวห้วยขวางนะคะ เป็นเพราะว่าห้วยขวางถือเป็นทำเลที่ใกล้กับสถานทูตจีน และใกล้กับธนาคารแห่งประเทศจีนด้วยค่ะ ดังนั้นสิ่งเหล่านี้จึงทำให้พวกเขารู้สึกปลอดภัยและใช้ชีวิตได้ง่ายมากขึ้นค่ะ นี่แหละค่ะสาเหตุที่คนจีนรุ่นใหม่ๆนิยมอาศัยอยู่แถวห้วยขวาง จนถูกเรียกว่า New Chinatown ทั้งที่ Chinatown จริงๆของเราแล้วคือเยาวราช อีกทั้งยังเดินทางสะดวกด้วยค่ะด้วย เอ็ม อาร์ ที หรือว่า บี ที เอส ขับรถไปยังถนนเส้นหลักของกรุงเทพได้ง่ายๆ อย่างถนนพหลโยธิน ถนนเพชรบุรี ถนนพระรามเก้า ถนนวิภาวดีรังสิต และถนนประชาชื่นค่ะ แอบกระซิบค่ะว่าสายมูจะพลาดห้วยขวางไม่ได้เลย เพราะว่าเขามีเทวาลัยพระพิฆเนศซึ่งขอมาแล้วสมหวังกันทั่วหน้าแทบทุกราย ทำเลทองขนาดนี้ก็ไม่แปลกนะคะ ที่เขาอยากจะมาอาศัยจนอัดแน่นกันขนาดนี้ แต่อย่าลืมค่ะว่าเราเป็นคนไทย คนไทยแปลว่าอิสระนะคะ เราก็มีสิทธิ์ที่จะอยู่ในทำเลดีๆแบบนี้ เช่นกันที่จะเดินทางสะดวก แล้วก็มีของกินรอบด้าน และที่นี่นะคะก็จะมีโครงการคอนโดดีๆมากมายอาทิ Atmos รัชดาห้วยขวาง คอนโดสไตล์รีสอร์ทใจกลางรัชดา บรรยากาศดี แต่งครบแล้วพร้อมอยู่ได้เลยค่ะ ใกล้รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ศูนย์วัฒนธรรม และ เอ็ม อาร์ ที ห้วยขวาง หรือว่าจะเป็นคอนโดใหม่อย่าง Close รัชดา เจ็ด ที่ห่างจาก Big C รัชดาเพียงแค่ เจ็ดสิบ เมตรเท่านั้นค่ะ และใกล้กับ เอ็ม อาร์ ที ศูนย์วัฒนธรรม มีความเป็นส่วนตัวด้วยยูนิตเพียงแค่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ยูนิต ตอบโจทย์ชีวิตคนเมืองแบบสุดๆเลย และนอกจากนี้นะคะยังมีโครงการคอนโดแถวรัชดาห้วยขวางที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ ใครรู้สึกว่ามันตอบโจทย์ชีวิตเรานะคะ ทั้งในเรื่องของการเดินทาง เรื่องมู เรื่องของกิน ต้องซื้อเก็บไว้สักห้องแล้วค่ะ